ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ สามสิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพ้อกันอยู่ตลาดบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศกับ ควายกับพ่อประมาณนะครับควายกับมีพ่อประมาณแต่ว่าคน ทางคนจะเป็นโซนงัวนะครับคนเขามาเบิ่งสิหลายก็งัวกับควายครับ แต่ว่าการซื้อขายก็ยังบ่ดีปานใดครับช่วงนี้นะครับ มีแต่เขามาเบิ่งมาเทียบราคาใส่ควายอยู่ขอบซื้ออาทิตย์หน้าก็สิเบาบางไปอีกแล้วครับเริ่มเกี่ยวเขาแล้วครับเริ่มเกี่ยวเขาแล้วแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใด อยากเอาควายไปกินต่อเฟี้ยง ไปกิน หญ้าอ่อนเกี่ยวเขาออกก็น่าสิมาซื้อนะครับช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ราคาพอฟังนะครับพอซื้อนะครับพอซื้อ ซื้อต่อในห้อยในห้อยก็แทบบ่ได้อิหยังนะครับ พอซื้อนะก่อนที่ซื้อสิขายก็ สำรวจ ตรวจตาถามรายละเอียดดีๆว่ามีตำหนิติควรหยังบ่นะครับ มีตำหนิติควรหยังบ่ได้เบอร์โทรเพิ่นแล้วนะครับเพราะว่าทาง ช่องฟาร์มมงคลชัยก็เป็นผู้นำเสนอว่ามีควายแบบนี้แบบนั้นนี่คืออัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำส่วนสูง ถ้าบ่ชัดเจนได้เบอร์โทรเจ้าของควายก็โทรถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่ง
เครื่องฮอนด้านี่บ่กินน้ำมันเนี่ยรุ่นนี้
ออกมาเบิ่งควาย
กินแต่น้ำปอบ่ยาก
แม่น้อยๆสมเข้าแล้วเป็นเสียกเป็นปอแล้วจักเดือนหกเจ็ดเดือนนี่เด้เนาะมันบ่สิ
ครับหกเดือนนี่แหล้ว
หกเดือนนี่แหละครับแม่สาวน้อยเป็นเสียกแล้วครับ
เป็นเบิดแล้ว
เพิ่นแยกแม่มา
บ่ทันได้เก่งปานใดเดือน
เพิ่นแยกแม่มาแตะโดนแล้ว อ้วนแล้วรับรองบ่เป็นหยังแล้วครับนี่คุณกินยาจน ไหลออกก้นแล้วนะครับจนไหลออกก้นแล้วเปิดราคาไปเท่าไหร่นี่
แปดพันห้าครับ
เปิดราคาไปแปดพันห้าแม่สาวน้อยครับตาแต้มแก้มก้ำสีดีนะครับต่อรองได้แปดพันห้าพะนะครับห้องไว้
ครับต่อรองได้ครับ เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าบ่ต้องไปปล่อยไว้น้ำกล้วยไงไปน้ำงัวแม่ก็ได้ครับไปปล่อยน้ำงัวก็ได้แปดพันห้าต่อได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สี่หนึ่งหกครับ
สี่หนึ่งหก
ห้าศูนย์สามหกครับ
ห้าศูนย์สามหก
ครับผม
อ่าโอเคผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองเบิ่งนะครับ
เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้บ่กินน้ำมันเนี่ยกินแต่หญ้ากับน้ำ
แปดพันบาท แปดพันบาทนะครับ เป็นได้ไปซื้อไว้นะครับ มาเบิ่งควายอีกแม่หนึ่ง ควายแม่นี่สูงร้อยสี่สิบสี่นะครับ ทับ เจ้าสร้างมงคลไว้แล้วนะครับ สร้างมงคลเป็นลุงเงินอุทัยทับ ทับผ่านรอบแล้วครับทับผ่านรอบแล้วสูงร้อยสี่สิบสี่ลูกสี่ในท้องครับลูกสี่ในท้อง เป็นลูกตัวที่สี่ในท้องนะครับเพิ่นมีตำหนิคือ ตาทางขวาเพิ่นนี่แหละครับมีปัญหาเนี่ยไปเลี้ยงไว้เพิ่นมาถึงหนังสติ๊กคือถึงหยังบุครับนี่ คือสีบอดนะครับคือสีบอดแล้วล่ะ นะครับสูงร้อยสี่สิบสี่
ตัวนี้มันตุ่มเดียว
เปิดราคาไว้สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
ตัวนั้น
เปิดราคาไปสามหมื่นเจ็ดพันบาทผู้ใดสนใจเอาไปปล่อยทิมไว้ก็ได้ครับแต่ว่าทับไปแล้ว ทับแล้วนะครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทโทรสอบถามเบิ้งครับศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สี่นะครับตาขวา ขึ้นคือสีบอดนะครับตาขวาเพิ่นแต่ว่าตาซ้ายบ่เป็นอย่างกินยาดีครับแม่นสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับโทรมาสอบถามต่อรองราคาเบิ้งนะครับ มาเบิ่งแม่สาวดอนครับ แม่สาวดอนลูกพ่อใดเนาะพ่อนี่ ลูกก้องสยามเนาะ ลูกก้องสยามอายุได้พอ อายุปีกว่าสูงเท่าไรพ่อนี่ ร้อยสามสิบยัง ร้อยสามสิบกว่าดอกครับ ลูกก้องสยามอายุปีกว่าแต่ว่าหางเพิ่นนี่โอ้เลย เข้าน้อยลงไปมาหางเพิ่นครับเลยเข้าน้อยลงไปเป็นแม่สาวฟันน้ำนมอยู่ว่าปีกว่านะครับลูกก้องสยาม ลูกสาวเจ้าก้องสยามนะครับ เนื้อหนังเพิ่นบ่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงเอาไปใส่หญ้าใส่หยังนี่ ขวัญดีครับ ขวัญดี ขวัญดีนะครับ ขวัญดีเปิดราคาไว้เท่าใดพอ เปิดราคาไปห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทลดต่อได้ลูกก้องสยามนะครับ มีใบหลอดเอกสารครบ ลูกสาวก้องสยามปีกว่าห้าหมื่นกว่าบาทน้องพอเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะพอ ศูนย์แปดหก แปดห้าแปด หกสองสองหนึ่งพอยอดพอยอดบันทิลาดผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาพอเราลองมึง นะครับ เนี่ย ผ่านผ่านลูกมาตัวละพ่อนี่ ได้ลูกเคยได้ลูกไปครับ ได้ลูกตัวผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้วสูงร้อยสามสิบกว่าแล้วครับ สูงร้อยสามสิบกว่าอยู่เป็นควาย ผ่านลูกมาตัวหนึ่งสูงร้อยสามสิบกว่านี่ครับ สูงร้อยสามสิบกว่าหางยาวเลยเขาดี
สามหมื่นกว่า
เป็นว่าเคยผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้ว เคยผ่านลูกมาตัวหนึ่ง
แอดมันด่าเจ้าเด้
เคยผ่านลูก
บักแอดไม่สินแล้ว ว่าเสือหัวไม่ผมบ่มา
มันบ่มีหาว่าหูยามอื่นตัวหนอหาบ่
โอ้
เปิดราคาเท่าไหร่พอนี่
ตัวทั้งรถเลยไหม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ตัวทั้งรถมาเสียไป
สามหมื่นห้าพันบาทครับเป็นเปิดราคาได้ลงตัวหนึ่ง
มันจมให้เจ้าดิ
เจ็บตาขวาดอกตัวนึง สามหมื่นห้าพันบาทนะเป็นห่วงราคาไว้ <coughs> สามหมื่นห้าพันบาทเป็นเปิดราคาไว้นะ เปิดราคาไว้ ค่อยแม่ ผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้วผ่านลูกมาตัวหนึ่ง
ใจเลย
<coughs>
นี่แหละ
เป็นขายกันแล้ว
ขาด้วยน้อง
ขายกันแล้ว เอาตัวผู้นี่เท่าไหร่ครับนี่
ซอยกูได้ซอยกูได้กู
ผู้ผู้นี่
ผู้นี้เอา สองหมื่น
เอาละมุงคน
ผู้นี่สองหมื่นไว้ที่ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
โอ้ยอยากคนนี้ช่วย
เอาเบอร์โทรนะพ่อผู้ใหญ่
จำไม่ได้ เอาศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
เจ็ดห้าสี่สามครับ
เจ็ดห้าสี่สามนะครับผู้ใดสนใจ นะพ่อพันธุ์
โทรหา
โทรหาโทรหากำนันเพิ่นนะครับเด้อตัวนี้เพิ่นขายแล้วเพิ่นน่ะตัวนี้ขายแล้วเอาโชคโชคคุณหมานเด้อครับ ครับผม พ่อพันธุ์ครับ
ไหน
ช่วยพ่อพันธุ์
คนที่ท้ายลูกไหม
กล้วยพอพันธุ์ครับ
ถ้าเดี๋ยวคอยท้ายซะเนาะ
ครับ
เอาเอาเจ้าจะขายเท่าไหร่เอาหมื่นหาเนาะ
กล้วยพอพันธุ์
โอ้สองหมื่นหาเนาะ
เท่าไหร่ครับนี่เปิดลูกลูกพ่อใดครับนี่
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาลูกพ่อใดครับนี่
เราว่ากล้องนี่ยังกรอบอ่ะ
กล้องสยามสิ
ต้องสยามมันบ่
กล้องสยาม
เมียนเมียนเมียน
ลูกกล้องสยามครับควายปีกว่าเลยครับนี่
ปีกว่า
ปีกว่าท่านลูกกล้องสยาม มีใบหลอดเอกสารบ่ครับบ่มีเนาะ ควายปีกว่านะครับ เครื่องเพจตรงดีหางเงาเลยเขาเปิดราคาไปสามหมื่นบ่ครับสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันบาท เปิดราคาไปสามหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นแล้วว่านะลูกกล้องสยามแต่ว่าออกมาสีดำอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำครบนะครับอ่องสามอ่องต้น ตาแต้มแก้มจ้ำเหมือนชัดเจนอยู่ สามหมื่นห้าพันบาทเอาฝากเบอร์โทรไว้นะลุง ฮะ เอาเอาครับเอามาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
หนึ่งแปดสี่สาม
หนึ่งแปดสี่สามเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเราเปิดไปสามหมื่นห้าพันบาทลูกกล้องสยามพนะโทรหาเพื่อนลองเบิ่งได้ครับเด้อ แม่สาวน้อยครับ แม่สาวน้อย สูงร้อยยี่สิบกว่าร้อย ด้วยร้อยเท่าใดลุงร้อยยี่สิบกว่าเดี๋ยวเนาะ ร้อยเศร้าหาควายปีไปครับนี่
กล้วยสิบเดือน
ควายสิบเดือนนะลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกก้านกล้วย
ลูกตัวนี้ลูกก้านกล้วย ลูกเจ้าก้านกล้วยเปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทนะสองหมื่นห้าพันบาท หน้าเขาดีคนเขาหางช่วงท้ายดีนะครับ หางเงี้ยวเลยเขาอยู่หกหางใหญ่นะครับอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำดีนะครับ อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำดี มงเขา ขวัญขวัญนาดีขวัญคู่นาขวัญคู่นานะครับตัวตัวนี้เท่าไหร่วะครับนี่
เปิดเก้าหาครับ
สองเศร้าหาเนาะสองหมื่นห้าพันบาทตัวนี้อีกตัวนึงเดียวของเจ้า เดี๋ยวสองหมื่นห้าพันบาทเนาะตัวนี้เนาะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
คนห้องสองหมื่นศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
แปดสองแปดหก
แปดสองแปดหก พอเซียนนะบ้านโคกสูงผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองมึงเอาโชคโชคขึ้นมานะครับดูครับ มาเบิ่ง เมียสาวหน่อย
สาวน้อยครับ
เมียสาวหน่อยโอ้อูปูกินยาจริงผ่านยังตัวนี้
นั่นครับ
มามาคือมาซาก็มู่เด้มาซีเสียโซ่พุ่นเสียโซ่เราก็มาหา
สวัสดีครับผม
เที่ยวตลาดที่กัน
ครับบอกก๋วยเตี๋ยว
เมียสาวย้อน
ยังไงยังไง
แม่ เมียสาวน้อย
สาวน้อยสายเก้าเจริญครับ
เมียสาวน้อยหลานเก้าเจริญ
สายเก้าเจริญ
สายเก้าเจริญครับ
เงาดีเป็นตะไนยังไง
เขาหางช่วงท้ายดีนะครับ สีดีนะครับเมียสาวน้อยสิบแปดเก้าเดือน
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
นะประมาณแปดเก้าเดือนนี่แหล้วเนาะ
เก้าเดือนนี่แหละ
เมียสาวน้อยแปดเก้าเดือนเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
เปิดราคาไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเมียสาวน้อยสายลูกหลานเก้าเจริญหนึ่งหมื่น เท่าใดก็ หนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับเราเปิดราคาไว้ซื้อดอกต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับ
ลองคุยกันได้ครับว่าไก่กับต้องในพี่ที่เก้าล่ะ
บอกไก่ส่งให้ฟรีมีรถรับส่งทีมงานเพิ่นนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่นะเพื่อน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ห้าเก้าแปดครับ
สี่ห้าเก้าแปดเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเด้อครับเด้อเอาโชว์กันมานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เก้าห้าเสี่ยวเศร้าสี่
แม่สาวน้อยครับ
ไปนี่สาม
แม่สาวน้อย ลูกหลานตัวไหนพ่อนี่ลุง ตัวนี้ครับ สายดาวเหนือบ่ครับร้อย สูสีร้อยสามสิบบวกลบอยู่หรอกครับกล้วยกล้วยปี กล้วยปีละมันบ่ลุงครับ
กลัวกลัว
กล้วยปีกว่าๆนะครับ ลำตัวยาวดีนะครับ อัตลักษณ์ขาแต้มจำจำจะมาขนหางเพิ่นโอ้ยาวครับยาวเขาหางช่วงท้ายดี เขาหางช่วงท้ายดีตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ลุงตัวนี้
สามสิบเจ็ด
ตัวนี้เปิดราคาไปสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะสามหมื่นเจ็ดพันบาทตัวผู้น้อยดีครับนี่
ตัวน้อยลูกตัวนี้
โอ้ตัวผู้น้อยแม่ลูกแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกผู้ลูกแรกนะครับแม่มันท้องไปครับนี่
แม่มันทับได้สี่สิบกว่ามือ
แม่ทับได้สี่สิบมือแม่ก็สูงร้อยสามสิบกว่าดอก
ผมก็เลี้ยวไปมาแมง
แม่สูงร้อยสามสิบกว่าเป็นควายลูกแรกลูกตัวผู้นะ ควายลูกแรกลูกตัวผู้นะครับแม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ลุงเนี่ย แม่ลูกเปิดราคาไปสี่หมื่นสองพันบาทเปิดราคาไปสี่หมื่นสองพันบาท เอาแม่นี่สามหมื่นกว่าบาทแม่ลูกผู้นี่สี่หมื่นกว่าบาทนะครับเอาสนใจเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามแปดสอง
สามแปดสอง
หกสองห้าแปด
หกสามห้าแปดเอาผู้ใดสน
หกสองห้าแปด
หก
หกสองห้าแปด
หกสองห้าแปดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับเอาโชคโชคกันมาเด้อครับลุงเนาะครับผมครับครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศตลาด คำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับคนเขามาหลายนะครับคนเขามาเบิ่งควายหลาย แล้วการซื้อขายก็ยังบ่ ก็ยังบ่ดีปานใดนะครับก็ยังบ่ดีปานใดเพราะว่า ผู้ใดก็มีแต่สังเกตการ คาดการณ์อยู่แต่ว่าการตัดสินใจยังบ่ยังบ่มั่นใจปานใด ในการซื้อการขายผู้เลี้ยงก็เลยเพราะว่าราคา เบิ่ง ไว้ลูกไว้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากพ่อแม่น้องเข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe นะครับเด้อขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัยพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆสุขทุกคนเด้อครับ สวัสดีครับ